안녕하세요 สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรามากับการรีวิว skin สุดน่ารักนั่นก็คือ skin น้องซิกจาก Little Nightmares นั่นเอง ซึ่งอันดับแรกเลยต้องขอบคุณเอ่อพี่ฟางนะคะ หรือก็คือร้าน Harmony ของเราที่เป skin น่ารักน่ารักให้เราได้มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนสามารถไปใช้บริการร้านนี้ได้ อุ๊ย ฮันเปลี่ยน hunter เปลี่ยน hunter เปลี่ยน เดี๋ยวเราไปฮิวเพื่อนกัน มานี่ค่ะ พี่ พี่ชาย เดี๋ยวน้องจะฮิวให้นะคะ อุ๊ย เดี๋ยวเราเกาะดีกว่า <laughs> อุ๊ย hunter มา ว้าย ไปด้วย ดูน้องแบบร่างปูปิตุมุตุมิมากอะน่ารักมาก ว้าว เจ๋งเป้ง นี่ ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์ปะ เราไม่เห็น <laughs> คือเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะ มันมองยากอะถ้ามองจากมุมบนอะมันจะดูรู้เรื่องอยู่ อุ๊ย นี่ combo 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 คอมจอยตึ๊ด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 อุ๊ย คือข้าไม่กลัวเธอเลยเลยอะงงมาก อุ๊ย อุ๊ย ว่าจะกดกระดาษแต่ว่ากลัวมันไอ้นี่ ว้าย เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วทำไมแบบคนเจ็บอ่ะ พี่ไล่หนูทำไม งงมาก อุ๊ย แล้วเราหลบลูกไฟไม่เป็น คือหลบลูกไฟไม่เป็นจริง จุดเลย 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 สั่งจุดเอานะคะทุกคน อุ๊ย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 ไม่ได้ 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 จุด จุดเลย อ้าว ตีไม่โดน คือ เนี่ย ถ้าเราเจอตัวตีเบิลอะแนะนำว่าให้เราสั่งจุดนะคะทุกคน จุดเลย โอเค เดี๋ยวเราโยนแผนนี้ละ อุ๊ย ฮันเปลี่ยนนะนี่ ว้าย มันไม่เปลี่ยน ท่ออยู่ไหนก็ไม่รู้ อ้าว เทดีละ อุ๊ย เดี๋ยวเราเปิดประตูฝั่งนี้แล้วกัน อุ๊ย ต้อง ต้องรีวิวฝั่งนี้ นี่ น่ารักมาก ช่วยด้วยค่ะ ประตูเปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวยืนล่อฮันฝั่งนี้ดีกว่า เออตึงตึงตึง ตึ้งตึ้ง <laughs> คือคนหนึ่งก็ขีดคนหนึ่งก็ล้มแล้วเรายืนเต้นอะ ดูดูดู <laughs> อุ๊ยเดี๋ยวเรารอดึงเดี๋ยวเรารอดึงเดี๋ยวเรารอดึงหนูไปด้วย โอ้ยคือวิ่งไม่รอเราเลยหนู <laughs> ใช้ skill เพื่อ เดี๋ยวค่ะเออเราจะมาใช้เครื่องประดับอันนี้แล้วกัน เพราะว่าเราคิดว่ามันเข้ากันมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเล่น สิ่งที่เรียกว่า โอ้โห คือเอาจริงปะ <laughs> คือเราไม่สามารถว้าย อย่าสว้าย วิ่งไม่ไปนิ้วเปียก คือจะกันทางเราทำไม สวัสดีค่ะพี่โรเซ่ ว้ายเราโดนหลอกไฟท่านแน่ทำอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าช่วยอะไรยังไม่ได้ลงไปช่วยเลย โดนไล่อยู่เนี่ยหนู ว้าย คือลงไปเชื่อปะขึ้นไม่ได้ <laughs> ไม่ลงหรอก ลงไปสิลงไปสิเราไม่ลงหรอก หรือไม่เราก็ต้องจุก ห้าเครื่องเอ้ยไม่ใช่ห้าเครื่อง สามเครื่องให้เพื่อนปั่น เราถึงจะชนะเอ้ย มันไม่เสมอหรอกมีบิงปะ ว้ายมันจะปิดโบสถ์ โอ้ยฉันลืมว่ามันปิดโบสถ์ได้ ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละ ว้าย ว้ายมีปิดกระแพงเราไม่เคยโยนเลย จริงๆ เดี๋ยวเราเอาแต้มดีกว่าจะได้ไม่ต้องลบเยอะ <laughs> เล่นเอาแต้ม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สรุปขังตัวเองจะตลกให้ โอ๊ยอยากโอ๊ยกูขังตัวเองจริงเดี๋ยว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 ว้ามันขัง โอ๊ยเลิกขังดี โอ้ยดูมันทำดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้อุ๊ย ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา <laughs> ไม่ต้องเข้ามา อันไหนที่มันเหมาะกับสีเหลืองบ้าง อุ๊ยน้องแมวอ้วนนี่แหละ โอเค อุ้ย ใครทัก <laughs> เพิ่งเห็น สวัสดีครับ ใครอ่ะ ชื่อคุ้นๆ ใครก็ไม่รู้ คือเชื่อปะเล่นแรงประมาณ สิบตา เจอกวางไปแล้วประมาณสิบห้า จริง เพราะว่าเจอบ่อยเกิน อุ๊ย ทำไมเขาจูเก่งจัง โอ๊ย เราจะไม่พูด ถ้าเราพูดปุ๊บมันจะมีคนล้ม เมื่อกี้เราพูดเล่นเราปิดปากแล้ว เราไม่ได้พูดนะ จริง เราปิดปากละ อ้าว อ๋อ อ้าว อุ๊ย อุ๊ย เราต้องว้าวไปแล้วนี่ ไม่ได้ กำลังไปค่ะ ประตูพิศวง วิว อ้าว ว้ายโรยเฟดพอดี โอ้โห ถ้าเราดึงเมื่อกี้มันเทอร์เลอร์นะน่ะ แต่แม่งมัน โอ้ย โอ้ยไม่นะ ออกไป อย่ามาทำผู้บ่าวเราค่ะ นี่ โดน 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 อุ้ย cancel ไปแล้ว cancel ไปแล้ว cancel ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะบล็อก เดี๋ยวเราจะบล็อก เดี๋ยวเราจะบล็อกไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย ไปเลย ปั๊บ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  อุ้ยวางกับดัก วางกับดัก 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 ฮะแน่ ทำไรอ่ะ โอ้ยวางกับดัก ว้าว อ้าว อ้าว คนหาย ว้าย หนูมองไม่เห็น ว้าย มานี่ ว้าย มานี่ ว้าย วิ่งไม่ทัน โอ้ย หนูวิ่งไม่ทัน โอ้ย ตายแล้ว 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 โอ้ย เสียดายอ่ะ วิ่งไม่ทันอ่ะ ขาสั้นเกินอ่ะ โอ้ย ไม่ปั่น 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 ฮันมันจะมาดึงหู โอ้ย หนูเกลียดกวาง ไอ้หน้า ทำไม คือ สมมตินะ สมมติว่าถ้าเครื่องมันเตรียมอะ แล้ว hunter ไปหา ให้จุดเลย จริงๆ คือบางคนยืนรอเครื่องเตรียมอะ แต่พอฮันไปหา ไม่จุดอะ แล้ววิ่งออกเครื่องอะ โดนฮันเปลี่ยนพังเครื่องตายหมด จริง เป็นบ่อยมาก คือเข้าใจแหละ คือกวางมันช่วยยากอะ จริง ถ้าแบบ ถ้าไม่ได้เล่นตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทิ้งระยะ ตัวแบบทดแผลเงี้ย เข้ายาก ไม่เป็นไร เราเนียน เราเนียน เราจะมาหลบในทุ่งข้าวโพด เพราะว่าเราจะเป็นข้าวโพด จริงๆ ไม่มีใครเนียนเท่าเราละ ว้าย พี่เห็นหนูด้วยเหรอคะ ว้าย ว้าย โอ๊ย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  คืออย่าตีหนูเลยค่ะ ว้าย แล้วเราวิ่งออกท่อด้วยนะ <laughs> คือท่ออยู่ตรงเรือแตกอะ โอ๊ยอย่าดึงเรา นี่โดนโดน โอ๊ยชิบหายแล้ว แล้วเราไม่มีอะไรเล่นแล้วว่า พี่อย่าทำหนูเลยค่ะพี่ พี่ พี่ฟังหนู <laughs> อุ๊ยตานี้เราโดนไล่แน่เลย โอ้ my god Oh my god Hunter ตัวอะไรเอ่ย เราไม่ใจเต้นนะ เราไม่ใจเต้นนะ ไม่ใจเต้นกับบาแล้ว ว้ายเกชา ว้ายนี่โดน combo โดน combo สาวน้อยจบ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ตราบใดที่เรายังมีผีเสื้ออยู่ในมือ เกชาก็ตกอยู่ในเนื้อมือเราฮ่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 า ว้าย อุ๊ยลามมาหาเพื่อนจริง I'm so sorry baby อุ๊ย อะไร ว้าย เจอใครเนี่ย ว้าย โดนหนึ่งแบ โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว ว้าย ตายแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ อย่าเพิ่งใจเสีย อย่าเพิ่งใจเสีย เราจุกได้ ว้าย ทำไรอะว้าย อย่าขึ้นรถ ว้าย ทำไรอะหมายถึงเราเนี่ยทำไรอะโอ้ยอย่าอย่าพุ่งแบบเสี้ยววิว้าย คือเชื่อปะ เราจะแตะ Dead Hard แต่เราไปแตะไอ <laughs> ช่องว่างระหว่าง Dead Hard กับ warp อะงง ไม่เป็นไรเราทำให้ hunter blink แสดงว่าเราจูเก่งสุดๆ เราถือคติ hunter blink เท่ากับ hunter ไล่เราไม่ได้ <laughs> แต่คือก็ล้มไวอยู่นะ <laughs> แต่คือก็ <laughs> แต่ก็แต่คือก็ล้มไวอยู่นะ อุ๊ยขอบคุณค่ะ แต่คือเราไปไหนไม่ได้อ่ะ คือมันก็ยังตีไม่โดนเลย โอ้ยอ่ะ พุ่งไปสี่พุ่งไปสี่พุ่งไปสี่ โอ้ยหนูโดนเมอร์เร่งเฟสโอ้ยหนูไม่มีอะไรเล่นแล้วค่ะพี่ หนูไม่มีอะไรเล่นแล้วค่ะพี่ตา ว้ายแล้วเมอเอ้าแล้วเมอไปไหนอะอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียทุกคน 안녕하세요 อุ๊ยแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่อง เอ่อเรื่องซิกกันดีกว่า คือเราอะเคยดูเกม เอ่อ เคยดูคน cast เกม Little Nightmares อยู่ คือมันเป็นเกมที่แบบน่าเล่นมาก ว่าจะ ว่าจะเล่นอยู่ ว่าจะซื้อมาเล่นอยู่ แต่ว่าเรายังไม่พร้อมนะ แบบหมายถึงแบบพวกอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็เลยยังไม่ได้เล่น แต่ว่าพูดถึงตัวละครซิก น้องเป็นตัวที่ไม่ spoil ดีกว่า ไม่เล่าละ นี่เราเจอกวางอีกแล้วนะเนี่ย ทุกคนเลิกเล่นกวางด่วนจริง เราจะกรีด บอกแล้วว่าเราเล่นสิบตาเจอกวางไปแล้วสิบห้า เพราะว่าเจอบ่อยบ่อย คือบางทีสมมุติถ้าเราเจออะไรในแมปอะที่แบบที่ฮันเป็นคนวางไว้แบบเช่นหนวดปลาหมึกแบบกับดักนู่นนี่นั่นอะถ้าเป็นไปได้ก็สมมุติถ้าเดินผ่านก็ถอนนิดนึงนะ <laughs> มันเคยมีครั้งหนึ่งอะที่แบบเจอกวางนี่แหละ แล้วเขาวางแถบไว้อะคือทั้งเกมแบบไม่มีใครผ่านตรงนั้นเลยนะ แต่ว่าพอมาแบบท้ายเกมตาแดงเงี้ย แล้ววิ่งไปอะแบบกับดักที่เขาวางไว้ตั้งแต่ต้นเกมอะแล้วแบบไม่มีคนถอนอะแล้วโดนอะก็คือคิดโมตลกมากเมอร์เซนของเราจะเข้าไปช่วยได้หรือไม่ ให้คุกกี้ทำนายกันเข้าไม่ได้หรอก เข้าได้ให้ยี่สิบว้ายเมอร์เทอร์เลอร์เนี่ยคนเล่นกวางมันชอบเม็ดเยอะอย่างนี้แหละ จริง ชอบทำทรงควงทรงควงโซ่หมีหมีโอเค เดี๋ยวเราจะไปเกาะ อุ๊ย ฮันเปลี่ยนเหรอ โอเค ฮันเตอร์อาจจะ อาจจะเอาเราหรือเปล่า ไอ้เต้า ว้าย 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 มีกับดัก ว้าย ฉันเพิ่งเห็น ว้าย ท่ออยู่นู่น ท่ออยู่นู่น ว้าย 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 อุ้ยมือเปิดประตูฝั่งนี้ โอ้ย แล้วทำไมมือเปิดประตูฝั่งนี้อ่ะ ว้าย โอ้โห คุณอุตส่าห์ไม่โดนดึงอ่ะ โอ้คุณอุตส่าห์ไม่โดนดึงอ่ะ ทำไมมือถึงมาประตูฝั่งนู้น โอ้ย ตาย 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 คือเมอร์เซนเขาล้มประตูฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ ทำไมเขาถึงไปเปิดประตูฝั่งนู้นวะน่ะ งงมากเนียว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 ตื้อเนียวเนียว เตียวนิว แล้วเราเกิดตัวนี้เองค่ะทุกคนเราจะเสียสละเพื่อทุกคนเพราะว่า hunter ชอบไล่คนอยู่บ้านเดี่ยวจริง ไม่เชื่อดูอยู่ โอ้ยลิ้นพัน น่ะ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  ถ้าเราว้าไปเลยเราจะโดนวีนไหม ไม่หรอกเพราะว่าเราคาวาอี้เดส เรา so cute so kawaii hunter ตัวอะไรอ่ะ คือเรามองไม่เห็นค่ะพี่โรเซ่ นิว นิวนิวว้ายกวางอีกแล้ว โอ้ยทุกคนเลิกเล่นกวางดี ถ้าให้เลือกระหว่างเจอแจ็คกับเจอกวาง บอกเลยว่า เรา ยอมเจอแมรี่ดีกว่า จริง คือกวางมันจุกยาก คือกวางที่ว่าจุกยากเจอแจ็คจุกยากกว่าอีกใคร ใครหลบหมอกเป็นก็หลบไปแต่เราหลบไม่เป็นเลยคือวิ่งใส่หมอกอย่างเดียวอะ คือรู้นะว่าแจ็คแบบจะเคาะหมอกตรงไหนแต่วิ่งใส่หมดน่ารักมาก เราเป็นคนที่ hunter ค่อนข้างที่จะรักเพราะว่า ชอบวิ่งใส่ skill hunt น้องถุงเหมือนกันแบบ skill hunt แบบ อืม น้องถุงแจ็คอะไรเงี้ยว้ายแล้วทำไมมันไล่อ่ะ เอ้า เฮ้อเอ๊ะโอ้ เอ๊ะเอ้า คือเขามา <laughs> คือเขามาโซนกลาง map เลยเหรอ คือมือนั่งตรงนั้นเลยนะ ว้าย ว้ายดึงไม่โดนค่ะ โอ้ย มันตายนะเนี่ย โอ้ยอย่าเบียดค่ะอย่าเบียดค่ะรู้ว่าตัวใหญ่ไม่ต้องเบียดเนาะ อ้าว เชอร์เดอร์มาอะไรอะ จังหวะระทึกขวัญสุดๆ โอ้ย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 ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้โอ้ จบ จบ โอ้ยหนู จังหวะระทึกเกิน อุ๊ยแต่เราอาจจะ ลุกทันนะ อ้าแป๊บนึง คือถ้าไม่มีคนรอเราจะกรี๊ดอ้า ไม่มีคนรอ ใช่สิ เรามันก็แค่คนมีประโยชน์แค่ตอนดึงห้องวีแค่นั้นแหละ แล้วเราก็จะมาสู้ชีวิตกับ โอ๊ย แล้วท่ออยู่ไหนเนี่ยอย่าดึงค่ะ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  กูโดนดึงแล้วน่ะ ว้ายบายดึงไม่โดนโว้ยดึงไม่โดนโว้ยดึงไม่โดน อุ้ยท่ออยู่กลางแมปปะ